สวัสดีค่ะครูเกรซมาแล้วนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแม่ๆนะคะ นางฟ้านะคะ แล้วก็ลูกๆนางฟ้านะคะครูเกรซมาแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็ต้องการเราด้วยนะคะ เป็นของ God Dad นะคะ วันนี้ก็คือครูเกรซขอเริ่มธรรมะก่อนก็คือหลวงพ่อวิริยังเป็นคำสอนของหลวงพ่อวิริยังนะคะ ท่านสอนว่าการที่เราทำความผิดโดยการที่เราแบบ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ควบคุมการกระทำของเราได้นะคะ ก็คือ ทำให้เรา เหมือนเราทำสิ่งผิดทำให้เราเหมือนน้ำสกปรกนะคะ แต่การที่เราทำความดีทานศีลภาวนานะคะ เป็นการทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นบุญสะสมบารมีข้ามภพข้ามชาตินะคะทำให้เราตัวเราประสบความสำเร็จนะคะ ไปทำให้เราสิ่งที่ดีก็คือทำทานศีลภาวนาแล้วก็การสะสมบุญต่างๆนะคะทำให้เราประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคำสอนของหลวงพ่อวิริยังนะคะครูเกตขอพูดเรื่องการทำสมาธิก่อนทำไมมีคนสงสัยไหมทำไมการทำสมาธิจะต้องเริ่มต้นด้วยคำพุทโธคำอื่นได้ไหมได้ค่ะคำอื่นก็ได้ ถ้าเป็นศาสนาอื่นนะคะ ก็ใช้คำอื่น แต่พุทโธก็คือนะคะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เพราะฉะนั้นศาสนาอื่นก็ใช้คำว่า พระเจ้าพระเจ้าอะไรของเขาก็ได้นะคะ แล้วแต่ต้องเป็นคำคำเดียวนะคะ แล้วก็ต้องไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อมันคำบริกรรมนะคะ จะหยุดคำบริกรรมเมื่อเหมือนเราทานอาหารเราอิ่มเราก็จะหยุดคำบริกรรม ก็เหมือนว่าอารมณ์ของเราหมดแล้วนะคะ เราก็นิ่งนะคะ เราก็หยุดคำบริกรรม เพราะว่าคำบริกรรมพุทโธเปรียบเสมือนเด็กอ่อนนะคะต้องการมีคำบริกรรมนำนะคะ เมื่อจิตสงบ แล้วเราจะไม่ใช้คำบริกรรมเลยได้ไหมนะคะ ไม่ได้นะคะ ตามหลักสูตรของพระเจ้าหลวงพ่อต้องมีคำบริกรรมนำนะคะ เพื่อให้จิตสงบ เมื่อจิตสงบแล้วก็หยุดคำบริกรรมนะคะ คราวนี้มาเริ่มต้นของหัวข้อเราวันนี้เลยนะคะ วิทยาศาสตร์บ้างนะคะ เรื่อง สิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็ต้องการเราของ เนเวลก็อดดาร์นะคะ ก็คือสิ่งที่เราต้องการก็ต้องการเราเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็ต้องการเรานะคะในเรื่องนี้เนเวลก็อดดาร์เขาจะพูดถึงเรื่อง สอนเราเกี่ยวกับจิตสำนึกแล้วก็จิตใต้สำนึกนะคะ เพราะว่าจิตสำนึกเรานึกยังไงนะคะ จิตใต้สำนึกก็จะตอบสนองเรามาอย่างนั้นนะคะ จิตสำนึกเปรียบเสมือนนะคะ เปรียบเสมือน เพศชายนะคะ แล้วก็จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเพศหญิงเหมือนมดลูกแห่งการสร้างสรรค์นะคะ เพราะว่าเขาจะบอกว่ามนุษย์เรานะคะไม่ได้มีแค่การสร้างสรรค์จินตนาการอย่างเดียวนะคะ มนุษย์เรานะคะสามารถออกแบบชีวิตเราเองนะคะ โดยการใช้ความคิดใช้อารมณ์ให้เราคิดว่าเราสำเร็จนะคะ เป็นยิ่งอารมณ์นะคะ ความรู้สึกมันเหมือนเสมือนจริงมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะยิ่งสำเร็จมากเท่านั้นนะคะ แล้วก็การที่เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะ ก็คือการที่ไม่จิตไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้เนี่ย ไปตามความเศร้าหรือความทุกข์ก็จะทำให้เราอยู่ใต้นะคะ อยู่ใต้ อยู่ใต้ ทุกๆสิ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบงการชีวิตออกแบบชีวิตเราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะเมื่อเจอสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งไม่ดีนะคะเราจะเป็นเหมือนพระเจ้านะคะที่จะควบคุมตัวเองควบคุมอนาคตรู้อนาคตของตัวเองนะคะแล้วเขาก็บอกนะคะว่า4สิ่งนะคะที่จะทำให้เราอะนะคะ สามารถที่จะ ได้สิ่งที่เราต้องการนะคะแล้วก็สิ่งที่เราต้องการก็จะต้องการเราด้วยนะคะก็คือข้อที่1ก็คือ1ก็คือให้เรานะคะ ให้เราเป็นคนที่ว่าควบคุมความรู้สึกตัวเองก็คือการเจริญสติการทำสมาธิบ่อยๆนะคะเราสามารถที่จะควบคุมความรู้สึก ของตัวเองโดยที่เราจะไม่ตกไปเป็นทาสของความรู้สึกเศร้าความรู้สึกโกรธความรู้สึกโลภความรู้สึกหลงความรู้สึกกดดันความรู้สึกเกลียดต่างๆพวกนี้นะคะเราจะต้องเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะต้องทำเฉยนะคะเราก็เจริญสติพุทโธนะคะหรือไม่ก็นับ1 ถึง 10เราจะต้องไม่เป็นตามลมนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นตามลมนั้นนะคะก็จะจิตสำนึกก็จะสั่งแล้วก็จิตใต้สำนึกก็จะสั่งเข้าไปในตรงนั้นเราก็จะได้รับความเศร้าความทุกข์เข้ามาอีกเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากได้นะคะก็อย่าไปรับมันนะคะอย่าไปรับมันนะคะข้อที่2ก็คือเรื่อง ให้ยอมรับเรื่องความไม่สมบูรณ์แบบนะคะเพราะความไม่สมบูรณ์แบบเป็นที่มาของความสมบูรณ์แบบนะคะแล้วก็ข้อที่3ก็คือขอให้เราตอบโต้กับสิ่งลบอย่าไปคิดลบขอให้เราคิดว่าฉันสุขภาพดีฉันแข็งแรงรักตัวเองฉัน นะคะ ฉันมีเงินทองเหลือเฟือฉันมีทรัพย์สินเหลือเฟือแฟนฉันรักฉันมากฉันประสบความสำเร็จทุกอย่างนะคะอย่าไปพูดคิดและคิดในสิ่งที่ลบนะคะข้อสุดท้ายคือนะคะเขาบอกว่า เข้าใจและอย่างระหว่างความแตกต่างและก็ความต้องการนะในที่นี้มันหมายความว่าขอให้เราอ่ะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วนะคะก็คือเราสำเร็จแล้วนะคะก็คือให้เราขอบคุณนะให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่นั้นเราได้รับแล้วจริงๆก็คือคำขอบคุณว่าเราได้รับแล้วจริงๆขอบคุณที่ทำให้ฉันเป็นคนร่ำรวยขอบคุณที่ทำให้ฉัน ประสบความสำเร็จในการงานขอบคุณที่ทำให้ฉันมีแฟนที่รักฉันแล้วก็เทิดทูนฉันเหมือนเจ้าหญิงขอบคุณการงานนะคะที่ทำให้ฉันประสบความสำเร็จและนำทางสู่การได้พบคนที่ดีนะคะขอบคุณบิดามารดาของฉันขอบคุณ หลวงพ่อวิริยังสิโลขอบคุณพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่ท่านถ่ายทอด พระพุทธศาสนานะคะทำให้เราได้รับนะคะ ความดีแล้วก็หมดความทุกข์นะคะมีสตินะคะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องนางฟ้านะคะทุกท่านที่เป็นแฟนคลับคอยติดตามขอบคุณน้องกุ้งขอบคุณน้าเล็กขอบคุณทุกๆคนที่ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะแล้วก็ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณงานต่างๆนะคะที่เข้ามาอย่างหลั่งไหลแล้วก็ขอบคุณรายได้หลักล้านนะคะหลัก พันล้านหลักแสนล้านหลักหมื่นล้านต่างๆที่เข้ามานะคะขอบคุณจริงๆนะคะยังไงไว้เจอกันคราวหน้านะคะวันนี้ครูเกตฝากข้อคิดไว้นะคะถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะก็จะทำให้เรา เป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะคะวันนี้ลาไปก่อนไว้ คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะนอนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆแม่ๆนางฟ้าลูกๆนางฟ้าทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ